ครับก็สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ ก่อนอื่นเลยที่ จะไปดูพระองค์นี้เป็นพิมพ์อะไร นะครับผมอยากจะให้ดูเนื้อก่อนนะครับ ทำไมถึงบอกให้ดูเนื้อก่อน หลายๆท่านไปดูพิมพ์นะครับ แล้วไม่ดูเนื้อ ไปเสร็จ พิมพ์สายโรงงานเข้าไปนะครับ เรียบร้อยกัน <laughs> เรียบร้อยกันแต่วันนี้คือผมอยากให้ FC ได้ดูเนื้อหาของสมเด็จวัดระฆังนิดนึง ต้องบอกว่าเนื้อผิวงานะครับเนื้อผิวงาเนื้อกระดูกนี่แหละเนื้อแตกลายนี่แหละครับ เนี่ยเห็นไหม แบบนี้ คือพระในยุคสมเด็จนะครับพระในยุคสมเด็จโอเคนะ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของพระ อันดับแรกเลยต้องขอบคุณเจ้าของพระ อันดับ2ต่อมาก็ ไปไม่ได้เลยนอกจาก ต้องขอบคุณคนหาพระด้วยนะครับคนหาพระด้วย คนหาพระนี่ก็คือคนที่ดูคลิป ผมเรื่อยๆแล้วก็มองออกนะผมใช้คำว่ามองพระออก ระหว่างพระใหม่เนื้อใหม่แบบนี้ นะครับ เอาผมให้ดูนิดนึงนะเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบเนื้อใหม่กับเนื้อ แท้ของวัดระฆังโดยตรงนะผมใช้คำว่าวัดระฆังโดยตรงโอ้โห พี่เอ้ย นึกออกไหม ระหว่างคนหาพระบางคนนะผมใช้คำว่าบางท่านนะก็หลายท่านนะ ที่มอง พระมองเนื้อพระออกนะครับ องค์นี้ ถ้าใครเห็นก็คืออันนี้คือ พิมพ์ขอบล่างฟันหนู เห็นไหมพลิกมา มีติ่งอยู่ตรงนี้นะครับ พี่เอ้ย <laughs> เอาผมขอบอกอีกทีนึงนะ อาจจะไม่ได้ดูคลิปผมหรืออาจจะดูคลิปนะ เห็นทรงพระเป็นพระทรงพระประธานนะทรงพระประธานพิมพ์ใหญ่นี่แหละ พลิกด้านล่างมาเนี่ยจะมีขอบล่างฟันหนู เอียงข้างเป็น3ขอบ พี่ วาง นะพี่วาง ผม บอก นี่ผมบอกอีกรอบหนึ่งนะหลายรอบหลายรอบก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่เป็นไรเพราะบางท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปทั้งหมดด้วยนะครับบางท่านไม่ได้ดูคลิปทั้งหมดวันนี้นะครับที่มีมาลงแบ่งปันนะครับ คือ รายละเอียดอยู่หน้า โพสต์นะครับรายละเอียดอยู่หน้าโพสต์ องค์นี้ผมเคยได้เนื้อแบบนี้ผมต้องใช้คำว่าผมเคยได้เนื้อหาแบบนี้ เมื่อเกือบ2 ปีที่แล้วนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จ กุวัดขุนอินประมูลอ่างทองนะครับเนื้อแบบนี้เลยครับเนื้อแบบนี้แหละที่ผมเช่า นะแต่ไม่ใช่พิมพ์แบบนี้นะ พิมพ์อื่นก็ได้นะครับพิมพ์อื่นที่ผมเห็นนะหลายๆท่านก็คือองค์ก่อนเมื่อเกือบ2 ปีที่แล้วคือจะมีเส้นผ้าทิพย์วิ่งข้างล่างองค์นี้เป็นทรงเจดีย์นะครับแต่เนื้อหานี้นะ คือผมอยากจะให้ดูว่าพระในยุคสมเด็จนะครับเนื้อหา อันนี้วัดระฆังอันนี้กุขุนอินประมูลนะครับอ่างทองนะ ผมจะให้ดูผิวเนื้อ2องค์นี้นิดนึงว่า องค์ที่ผมลงแบ่งอยู่ตอนนี้ราคาเปิดนะผมก่อนที่จะไปดูเนื้อนะครับราคาเปิด นะอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับราคาปิดก็อยู่ที่หน้าโพสต์ ผมว่า หาไม่ง่าย ถ้าอยากดูนะครับพระเลือกคนนะผมใช้คำว่าพระเลือกคน ลองดูครับ ผมให้ดูองค์นี้ก่อน นี่ เนื้อที่ผมเล่นคือ แบบนี้ครับพี่ คนหาพระ ผมมองว่ารู้แน่ๆนะครับมองออกด้วยเพียงแต่ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี คนแนะนำไม่มีคนแนะนำหรือว่าไม่มีแบบเพื่อนที่ เล่นหาเนื้อแบบนี้นะครับ อาจจะ ส่งหรืออาจจะไม่ส่งไปหาท่านอื่น นะครับอาจจะเล่นแบบ ถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยองค์นี้แหละถึงยุคนะครับ โอ้รับรองว่าเจ้าของพระอาจจะไม่ได้แบ่งองค์นี้ปล่อยองค์นี้ หลุดออกมานะครับอาจจะเก็บสะสมไว้นะ องค์นี้ที่ผมลงอยู่ตอนนี้เห็นไหมเห็นพี่เห็นไหมครับ พี่เห็นอายุของพระ เนาะ พี่เห็นอายุของพระนะครับนี่คือพระในยุคเดียวกัน นะในยุคเดียวกัน เห็นไหมครับ ดูคราบไข่นะครับดูคราบไข่ดูผิวขององค์พระนะครับ อันนี้ผมให้ดูด้านข้างนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือน่าจะ พอดูคร่าวๆนะแต่นี่ผมให้ดูไข่ด้านหน้านิดนึงคือความแตกต่างก็มีนะ อันนี้ของวัดระฆังนะอันนี้ของวัดระฆังส่วนนี้ขุนอินประมูลขุนอินประมูลของที่ผมเคยเช่าคือจะมีคราบนะ คือจะมีคราบเอกลักษณ์ของเขาเลยคือคราบแดงๆเนี่ย คือสายโรงงานก็มี ผมไม่ได้ว่าสายโรงงานไม่มีนะครับ นี่นะครับ คือนี่คือคราบอายุขององค์พระนะครับนี่คือคราบอายุขององค์พระ นี่แหละครับบางองค์นี่โอ้โหคราบนี่เขียวมาเลยผมบอกว่าผมไม่ได้เล่นพี่ เนื้อก็ไม่ใช่นะเนื้อก็ผิดกันอยู่ พยายามที่จะบอกว่ากุขุนอินประมูลแต่ตัวผม ก็ไม่ได้เช่าหานะครับไม่ได้เช่าหา องค์นี้คือเป็น ถึงยุคสมเด็จนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะเมื่อเกือบ2 ปีที่แล้วที่ผมลงให้ดูแล้วก็องค์นั้นนะผมน่าจะล้างให้เจ้าของพระด้วยนะครับ นี่ดูเลยครับ ราคาที่ผมเปิด วันนั้นนะตอนนู้นนะองค์นั้นค่อนข้างสวย น่าจะอยู่ราวหลักพันกลางๆนะครับหลักพันกลางๆ พันต้นพันกลางพันปลายนี่ หลายคนก็ดูนะรู้นะครับ ตำหนิจุดแรกเลยคือมีร่องรอยของการกระเทาะ มุมด้านขวาด้านล่าง กระเทาะมาแล้วหลายสิบปี ทำไมถึงรู้ว่าหลายสิบปีเพราะว่าเนื้อท่าน เป็นคราบไข่สีเหลือง นะครับ แต่มีกระเทาะ ใหม่ด้วยนะครับ ตรงจุดนี้นี่เห็นไหม นี่กระเทาะใหม่คือเป็นแบบนี้ครับ เนื้อท่านจะออก ขาวนวลๆนะครับ เห็นไหมนี่คือเนื้อท่านจะขาวนวลๆอันนี้คือ แก่ปูนนะครับอันนี้คือแก่ปูนเปลือกหอย เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับจุดนี้กับจุดนี้ เห็นไหม ผิวนอก ที่กระเทาะมีอายุกับผิวนอกที่กระเทาะไม่นาน พอจะมองถึงบางอ้อไหมครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ ไปพร้อมกรอบเลสนะครับไปพร้อมกรอบเลสทรงเจดีย์องค์นี้กุขุนอินประมูลนะครับ ถ้าไม่มีปิดด่วนนะถ้าไม่มีปิดด่วนจะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีถึง 3 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ โอเคนะครับ องค์นี้มี2จุดนะที่ กระเทาะนะครับกระเทาะมุมขวามานานแล้ว ส่วนมุมซ้ายเนี่ยน่าจะกระเทาะก่อนที่จะมาถึงผมนะคาดว่าเจ้าของพระน่าจะถ่ายรูปแล้ว หลุด มือ นะครับ โอเค ไว้บูชานะผมใช้คำว่าไว้บูชาครับ แต่ไว้ศึกษาสะสมนี่ก็จะหายากนิดหนึ่ง <laughs> โอเคนะ ทีนี้ไปต่อของ FC อันนี้ของให้ชมของพี่ท่านนี้ก่อนนะครับก็ FC จาก สมุทรปราการนะ FC ท่านนี้มาจากสมุทรปราการ นะครับ ถ้าแจ้งจังหวัดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมี7ชั้นมาองค์หนึ่งนะแต่ว่า7ชั้นเนี่ยตัวผมยังไม่ชอบนะครับโอเคนะส่วนองค์นี้นะครับ คือ เป็นเนื้อองค์ครูของ ผิวงาผิวกระดูกนะครับแตกลายด้านหน้าเนี่ยแตกลายงานะครับ แตกลายงาที่ไม่ได้แตก เล็กนะครับแตกต่างจากด้านหลังเห็นไหมด้านหลังเนี่ยแตกเล็ก นะครับแต่คุมด้วยคราบอายุขององค์พระ นะครับอันนี้คือคราบไขอายุนะ ถ้าสมมุติว่า FC ล้างเนี่ย ก็จะเห็นเป็นรอยเหมือนเขาเรียกว่ารอยลายงานะครับอยู่ตรงบริเวณผิว เลยนะครับ กระเทาะตรงจุดนี้นะครับกระเทาะตรงจุดนี้ แล้วก็กระเทาะตรงจุดนี้ตรงจุดนี้ก็เหมือนกับมีมาโรย ผงที่ กระเทาะเข้าไปด้วยนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ไกเซอร์ นะครับ องค์นี้ ดูจากผิวเนื้อแล้วหาไม่ง่ายครับหาไม่ง่าย อันนี้คือในยุคสมเด็จครับ เผื่อ FC ไปเจอครับก็สามารถ ส่งรูปองค์พระมาก่อนได้นะผมใช้คำว่าส่งรูปองค์พระมาให้ชมก่อนได้ บางที รูปกับองค์จริง ผมยังดูแบบพลาดก็มีนะผมใช้คำว่าผมดูพลาดก็มีเพราะอะไรครับ เพราะว่าการถ่ายรูป <laughs> ของเจ้าของพระเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ เหมือนเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าถ่ายหลอกนะผมใช้คำว่าสีของกล้องโทรศัพท์ไม่เหมือนกันครับบางทีกล้องโทรศัพท์เนี่ย ปรับสี เอง โดยอัตโนมัติครับ บางองค์แล้วสมเด็จเนี่ยองค์สีเหลือง แต่ถ่ายรูปมาเป็นผิวสีขาว บางองค์ผิวสีขาว แต่ถ่ายรูปมาเป็นผิวออกอมเหลือง นะครับ โอ้องค์นี้นะ ผมให้ดูอย่างนี้ครับผมให้ดูอย่างนี้อันนี้คือเนื้อองค์ครูครับเนื้อองค์ครู ก็ราคา นะครับ ผมก็ ทักทายครับทักทายมาสอบถามกันได้ครับว่าโหอย่างนี้น่ะจะไปหาจากไหนครับ แบบนี้จะหาจากไหน เนี่ยดูเนื้อแบบนี้ครับเนี่ยดูเนื้อแบบนี้ครับ นี่คือ อุ้ยไม่ใช่ เนื้อหลวงปู่นาคนะครับหลวงปู่นาคไม่ใช่พระ หลวงปู่นาคเนี่ยมีอายุพระแค่80 ปี85 ปีเองนะในการจัดสร้างพระนะครับในยุคอินโดจีนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่พระลักษณะแบบนี้คือ100 กว่าปีนะครับพี่ พระแบบนี้คือ100 กว่าปีครับ เนี่ย โอเคนะครับนี่คือเนื้อกระดูกเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนี่คือเนื้อแบบว่าเนื้อองค์ครูครับแต่ว่ามีการกระเทาะราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับราคาไม่ได้แพงมากโอเค ของ FC จาก กำแพงเพชรนะ องค์นี้นะครับองค์นี้อันนี้เป็นปกโพครับ ปกโพแต่ว่าเนื้อยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ อันนี้ก็ยังไม่เก่านะครับเนื้อใหม่อยู่ อันนี้พิมพ์ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ยกต้นนะครับเป็นพิมพ์ยกต้นแต่เนื้อ ใหม่นะครับเป็นเนื้อยุคใหม่นะต้องใช้คำว่าอย่างนี้ครับเนื้อยุคใหม่ที่ไม่ใช่เนื้อ จริงนะครับเป็นเนื้อหลอกอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ชอบนะครับยังไม่ชอบ โอเคนะผมส่งกลับนะครับนี่ หลายๆท่านจะเป็นไปเจอแบบนี้ครับเห็นไหม ผิวเนื้อถ้าเอาองค์ที่แบบว่าเล่นหามาเทียบเนี่ย เทียบไม่ได้เลยครับเทียบไม่ได้เลย สวดทรงสวยนะครับสวดทรงสวยเป็นเนื้อเรียบๆเนื้อปูนธรรมดานี่นะ อันนี้ก็ไปไม่ได้นะครับผ้าผงของขวัญนะเนื้อแบบนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ ผ้าปิดตานะอันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ คือไม่ชอบเนื้อนะไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่นนะไม่ชอบเนื้อบางองค์พิมพ์แปลกมาเป็นเนื้อแท้ของเนื้อสมเด็จเนี่ยผมก็เช่านะ อันนี้7ชั้น ไม่ใช่วัดเกตไม่ใช่วัดระฆังนะครับ ไม่ใช่เนื้อที่ ถึงยุคนะครับนี้ปล่อยผ่านแล้วก็มาอีกท่านหนึ่งครับ ท่านนี้ก็มี ประภามณฑลข้างรัศมีของหลวงปู่สุขนะครับ แต่องค์นี้ก็ยังไม่ชอบนะครับยังไม่ชอบ พระรอดนะครับ พระรอดก็ยังไม่ชอบครับ โอเคนะ มีองค์นี้คะแนนนะครับคะแนน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้ลมแรงนะ คะแนนไม่ใช่ แบบ คือต้องบอกว่าไม่ใช่สายโรงงานนะครับคะแนนองค์นี้ไม่ใช่สายโรงงาน เป็นคะแนนทรงเจดีย์นะครับ อันนี้สะสมได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่สายวัดระฆังด้วยนะครับอันนี้ผมก็ส่งกลับก่อนนะครับส่งกลับก่อนแต่ถามว่าบูชาสะสมได้ไหมสะสมได้นะครับองค์นี้สะสมได้นะเป็นผ้าเนื้อแท้นะครับ ช่วงปี 2500 นะครับโอเคเนาะ อันนี้ โอเค